ต่อย เที่ยวทางกลางป่าออนไลน์ ป่าดิจิตอล นอนแล้วนะคะ ยายจะเอาน้องนอนแล้วนะคะ โตเร็วๆนะคะ หนูจะเป็นคนดีนะคะ หนูเป็นคนเก่งของพ่อของแม่ ของตาของยาย ตามาแล้วหนูหลับพอดี ตาไปซื้อ เขาอิ่มแล้วเหรอยาย เขาอิ่มเขาถิ่มไปเป็นว่าถิ่มไปก็ถิ่มไปเลย เออ เขาอิ่มแล้วตาเอานมกับยายบีไว้หน่อยนะ เออ เอามือส่วนดากจักน้อยเนี่ยนะ
แล้วก็วางดี
เออนั่นล่ะ
สอนเลย
มือส่วนดากเด้อ เวลาอิ่มแล้วอีหลาเอามา เอามาเด้อ มายายเก็บไว้นะอิ่มแล้ว ยายเก็บไว้แล้วนะ
ไปไปทอดมะขาม
ตามมาทำอันนี้ให้เนี่ย เอาหมอนใส่ให้หน่อย
ทำที่นอนให้เทวดาน้อย
ทำที่นอนให้เทวดาหน่อย สองคนเลย
เทวดามาปากแห้งแต่ เทวดาปากอยากลม
เออ
เทวดากันนี้กันนะเว้ยรุ่นนี้
เอาเอา เอา หมอน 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 โอเค ไปแล้วนะ ไปนอนก่อนนะคุณยายนึกคุณยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ยายปิดไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหลาจะไปนอนแล้วอีหลาหูไหลบ้างเนี่ย อืม หูไหล เจ็บกับหูจักว่าเจ็บบอกหมอเมื่อคืนนี่ไหม อัน เจ็บเจ็บเป่าเป่าเจ็บเจ็บอยู่บ่ได้เทมันเข็มหลุด เข็มเพิ่นหลุดเพิ่นถนัดข้างขวา เลยได้ไปออกเมื่อคืนนี่ อืม อืม น้องเพชรก็หลับแล้ว หลับอยู่น้ำยายบี ยายบีเอานอน นอนเทละคน เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยลาลับแล้วเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนอนมื้อเช้านี่พ่อกับหัวตะนอนกับนาอาซ้อมจนว่าแก่งเลย ต่างคนก็ต่างหาเงินมาให้หนูนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ